ช่างกำลังพ่นสีขลุบสองเมตรให้กับคนชัยภูมิสั่งชุดใหญ่
เอางี้ ถ้าคุณบัดดี้ใส่อวตารมาริโอแล้วก็เดินชนมาริโอแต่หน้า
ขลุบถาดแบบใหม่แล้วก็อีเหินเจ็ดศอกค่ะ สนใจสเปคไหนสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ทำนาทางร้านช่างโลม ทักเข้ามาได้ที่เพจ ช่างโลมเก้าเลี้ยวนครสวรรค์นะคะ มีทั้งชักล่องตีนเป็ดเขาควาย อีเหินล้อเหล็กมีหมดค่ะ นี้ช่างกำลังพ่นขลุบ ถาดสองเมตร ตอนนี้พ่นโครงแล้ว สนใจสั่งได้นะคะ เลือกสีได้จ้า ขนาดเมตรห้าสิบ เมตรแปดสิบ สองเมตรค่ะ อีเหินมีตั้งแต่แล้วแต่สั่งค่ะ หกศอก เจ็ดศอก เจ็ดศอกจะอยู่ที่สั่งที่สี่พัน ที่อ่าลูกค้าชอบสั่งเข้ามานะคะ คือมาตรฐานร้านคือเจ็ดศอกที่ลูกค้าสั่งกันเยอะ สี่พันบาทค่ะ รับหน้าร้าน ส่วนอีเหินและชิ้นอื่นๆส่งได้นะคะพี่ ล้อเหล็กส่งได้